I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't.
ทำหน้าเหมือนอาเบะ นะครับ มีรอยเท้าเดิน เป็นรอยเท้าเดินออกมา เดินวนๆตรงนี้ เดิน โอ้โห ศพแบบ noodle แบบ noodle แบบมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเซ็กซี่โอ้ยมันรู้สึกเซ็กซี่จริง เอ้ย ถ้าอ้วกขับเนี่ยอ้วกควรจะไปไม่ถึง You can drive you can drive man you can drive man ไป
นะครับเป็นเกมที่เป็น mod ของเกม Arma 2 และ Arma 2 Arrowhead นะครับไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยนะครับ เห็นมีคนเรียกร้องเยอะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินเข้าเมืองแล้วก็เห็นรถอยู่กี่คันวะ แล้วรถพวกนี้มันใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ารถพวกนี้มันใช้ได้เราจะได้ขี่เข้าเมืองกันอีก เพราะอิเล็กโตซ่าอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แล้วนั่นเอง ใช่อิเล็กโตซ่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่อิเล็กโตซ่าหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อิเล็กโตซ่าก็เป็น
อยู่ในช่วงพิเศษนะครับก็คือช่วงเกียนไลฟ์นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราก็ได้นะครับมาสัมภาษณ์นะครับคุณนินิว ZN นะครับหรือว่าเป็นคนที่ร่วม cast เกมครับกับคุณลอเบเกอร์นั่นเองครับเป็นเซเลบเขาดังมากเลยครับผมเดินไปบ้านเขาที่แบบเปิดลำโพงดังเต็ม max เลยครับดังมากเลยครับ โทษโทษแป๊ก <laughs> แป๊กแป๊กโอเคครับก็เราจะมาเริ่มสัมภาษณ์เขากันเลยนะครับใครจะไม่อยากรู้ก็แต่กูจะสัมภาษณ์นะครับใครจะไม่อยากรู้ก็เรื่อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอกูตั้งตัวก่อน โดดขึ้นเรือ โดดขึ้นเรือ โดดขึ้นเรือทำไง ไมเคิล เออ เย่ มีคนอยู่วะ ไม่น่าจะมีสภาพนี้ใครมาจอดไว้ก็ไม่รู้นะครับ กูมาดูเฉยๆเผื่อมีใครให้กระทืบกลางทะเล เยส อากาศไม่มีวันหมดเว้ย ใส่ถังอยู่ แต่เราขับเรือดีกว่า เพื่อ
เฮ้ย ทำไมตัวปีศาจมันอยู่บนตัวรอบตัวโจดี้เลยเนี่ย เฮ้ย ออกไป มีหน้าล่ะ มันต่อจากตอนไหนเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ เดินครับ เดินแบบ โจดี้เราแบบ ไร้พลังไร้เรี่ยวแรงมาก ใจ สู้หรือ
Part ที่4แล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูว่า ในห้องนี้มันมีอะไร ก็ขอโทษที่หายไปนานนะคะ คือพอดีว่าโทรศัพท์เราพังแล้วเวลาเราอัดเสียงเนี่ย เราอัดใช้ iPhone แยกนะคะ อันนี้อะไรอะเซมบงซากุระ Moonlight Night อะไรวะ เย่ห้องนี้มีกระจกนะ A mirror ส่องกระจกอีกแล้ว ทำใหม่
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาเล่น เอาชีวิตรอดใหม่ในคืนแรกกันนะครับ ในเวอร์ชัน1.5.1 นะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องเริ่มเล่นใหม่ ก็คือตอนนั้นโพสต์เอาไว้ใน Facebook แล้วว่าแบบช่วยกันโหวตหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ว่าแบบจะให้เล่นต่อไหม หรือจะให้เริ่ม เล่นใหม่ตั้งแต่แรกอะไรก็มีหลายคนนะครับ คะแนนมันก็ไม่ต่างเท่าไหร่อ่ะแบบประมาณคะแนน2คะแนนก็อ่ะ เริ่มเล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ 1.5.1 ก็จากที่ดู
อ๋อจังซี่นี่เอง อ๋อเย็ดแค่เพื่อนเหรอเนี่ย บดโบบชีบโลบชีบโลบยีบโลกาบิหุยเฮียภาษาเฮีย นะใครมึงเก่งภาษามึงก็เอานะฮะ นี่ก็รับโทรศัพท์มาแล้วก็ไม่รู้เฮียอะไรเหมือนกันโทรศัพท์เป็นกล้องติดขึ้นมานะครับ
ดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อความสดใหม่ของตัวรีวิวเองนะฮะ อันนี้ก็มาถึงผมเข้าที่ตัวเบราว์เซอร์ก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนฮะ beta มันก็ยังคงไม่มีระบบอะไรทุกอย่าง ฉะนั้นที่จำเป็นก็ตอนนี้เปิดแค่ระบบ ที่เป็นโหมด Conquest นะฮะแล้วก็โหมด Domination เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันเลยดีกว่า ซึ่ง นี่นะครับ Vision ก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ แล้วก็ Leaderboard ก็ยังไม่มี
นะ ซึ่งเนื้อเรื่องผมคิดว่ามันคงไม่เหมือนกับ Amnesia ภาค The Dark Descent แต่มันเป็นเนื้อเรื่องใหม่หมดเลย แต่ใช้คอนเซปต์เดิมก็คือ Amnesia หรือความจำเสื่อมนั่นเองนะก็ต้องขอบคุณร้าน SWK Sale Game นะที่สนับสนุนเกมนี้มาให้ผมได้ cast กันนะครับผม โย่
I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it.
The
I don't
Drop the beat. Drop the beat.